สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อาหารเช้าวันนี้ทำอาหารเช้ากัน <coughs> อาหารเช้า <coughs> อากาศตอนเช้า อาหารเช้ายุ่งๆหน่อย
Morning.
Morning วันนี้ออกเจแล้ว ออกเจแล้ววันนี้ทานไข่ได้ ทานไข่ได้
Yeah. Okay, so yeah, here.
ออกเจแล้วทานไข่ได้ อาหารเช้านี้ทุกวัน เพื่อนๆทานอาหารเช้ากันหรือยัง ทานกาแฟกันหรือยัง มีขนมปัง ผลไม้ <laughs> ยังไม่สุกกล้วยยังไม่สุกเลย <coughs> อากาศเป็นยังไงไม่รู้เนาะ เจ หมดเมื่อวาน เจหมดเมื่อวาน นี่วันทู
Oh, good. Yeah, for you.
ขนมปัง2แผ่น
Eh?
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะกับป้านะคะ อ๋อมีนม <laughs> หมดพอดีหมดเจแล้วทานได้ไงอาหารเช้าพี่พลอยก็จะมีแค่ มีนมแก้วหนึ่งน้ำมะนาว เดี๋ยวน้ำมะนาว1แก้ว กาแฟคนละแก้วน้ำมะนาว แก้วหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าๆพี่พลอยต้องทานน้ำมะนาวทุกวัน เดี๋ยววันนี้ต้องทำความสะอาดห้องอีกโอ้ยเพราะว่ารู้สึกว่าหลังตู้ ตรงหลังตู้จะขี้ฝุ่นเยอะเลย เดี๋ยววันนี้ต้องทำ กี่นาทีแล้ว5 นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนเช้าพี่พลอยก็จะประมาณนี้แหละ วันวันหนึ่งก็ อยู่อย่างนี้แหละชีวิตพี่พลอย <laughs> ตอนนี้ <laughs> วัยไม่ได้ทำงาน <laughs> วัยเกษียณ วัยเกษียณก็จะประมาณนี้ ก็มีความสุขดีนะพูดถึงอะ ดูข่าวไปด้วย อุ้ย
Oui. Thank you.
นั่งดูข่าวไปด้วย ดื่มกาแฟไปด้วย
ซึ่งเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีอิทธิพรโพธิ์ทองท่านก็เปิดเผยแบบนี้นะครับว่าร้านทองที่อยู่บริเวณใกล้กับทางเข้าออกของห้าง
ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ
เป็นที่เสี่ยงสำหรับการก่อเหตุอาชญากรรมทางร้านก็มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด
แก้วน่าทานนะเนี่ย <laughs> แก้วกาแฟสวยงาม
เนื่องจากที่ผ่านมาทางร้านก็ได้มีการนำทองมาให้ดู ควรมีการให้ดูทีละเส้นที่จะทำให้การดูแลเนี่ยง่ายขึ้น
พี่พลอยก็ตอนเช้าๆก็ดีเนี่ย
ส่วนของห้างสรรพสินค้าเองก็มี
น้ำมะนาว 1 แก้ว
การช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานโดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งในห้อง
กาแฟ นม แล้วก็
และก็
มีผลไม้
มากขึ้น
มีส้มมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้ามีกล้วยก็พอดีวันนี้ไม่มีกล้วย <laughs> กล้วยไม่มีวันนี้
ที่มีการจับตัว จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นการสอบสวน ตำรวจหลายฝ่ายที่สามารถแกะรอยจับตัวคนร้ายได้ในที่สุด
เดี๋ยวก็จะทำ แซนด์วิช egg กับพี่
Hmm?
egg egg egg
Hey, today no?
egg
Oh, you? Oh.
มีไข่ ทานไข่ได้แล้วอ่ะ เพราะว่าวันนี้ออกเจตั้งแต่เมื่อวานทานเจ วันนี้ทานอาหารธรรมดาวันนี้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งพี่พลอยนะคะ นี่เอ็ก นี่แซนด์วิช แซนด์วิช <laughs> แซนด์วิชธรรมดาแล้วนี่แหละ
นี่เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์
งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยดื่มกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า
ไปตรวจสอบ
<laughs>
ที่ผ่านมา สองผู้ได้รับบาดเจ็บและก็คนขี่และก็ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ก็คือนาย
เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนนะจ้า
7 ปี ก็ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ ส่วนรถเก๋งคู่กรณีทำป้าย